สวัสดีครับ วันนี้ก็มาอยู่กันในเกม Yugioh Master Duel กันเหมือนเดิมนะครับ ก็วันนี้เป็น deck Black Magician ครับ แต่ว่า ไตเริ่มหลังนะครับ ทอยเหรียญแพ้ แล้วก็มือแรกครับ มีอุซากิครับ มีไม้คาถาอุระละ ใบ search นะครับ แล้วก็ใบโปจั่ว ก็เดี๋ยวเริ่มเลยนะครับ เขาใช้เป็น คอร์สนะครับ น่าจะเป็นลูนิกนะ สเปรย์ครับ สเปรย์ผู้หญิง จะ search นะครับ ทิ้งเป็นไอ้หมอนี้ด้วยไซเฟรมไดเวอร์ทิ้งฟรีเลยนะ เพราะว่า ไอตัวพวกไซเฟรมพวก hand trap มันอะจะชุบตัวนี้จากมือได้ด้วย ตัวนี้เราก็โยน hand trap ครับ ไม่ให้ search นะ เดี๋ยวจะวุ่นวาย ดูซิเขามีอะไรหรือเปล่า อ่ะเขาลงเป็น แครอทครับ แล้วก็ เอ็กซิเป็นเกติกสไปครับ ตรงนี้ก็โชคดีนะครับ ที่ว่าเมื่อกี้เราโยน อูราระไปเงี้ย แล้วเขาไม่มี hand trap อะไรครับ มือเขาเหลือน้อยด้วย แล้วก็เขามีเกติกครับ เดี๋ยวเกติกใช้เอฟเฟกนะ เราก็ใช้ อุซากิครับระเบิดตัวนี้ทิ้งเขาก็จะ ไม่เหลืออะไรแล้ว ใช้เอฟเฟกครับ แล้วก็ระเบิดทิ้งเลย ตอนนี้เขาก็จะไม่มีไม่ไม่ไม่เหลืออะไรละ เขาจบ turn เลย เข้าตาแล้วครับ ก็เดี๋ยวดูว่าเราจะเรียก damage ได้แค่ไหนเชียว <laughs> จบแม็กซีนะครับ ไม่ดีเดี๋ยวถ้าจบแม็กซีตั้งแต่มาตะเกียจะดีกว่านี้อีก ก็เล่นเท่าที่มีครับ ตามมีตามเกิด ไม้คาถาครับ จะ search นี่ครับไซเฟรมตัวที่บอก มันจะชุบคนนี้ได้ ชุบคนมาเหลือมาตะกี้ได้ฟรีๆเลย แต่จบ turn มันก็จะโดน move นะ ไอ้ท่าเราก็จะสั้นลงไปอีก นี่เกตทำลายนะ ตัวนี้ก็เก่งนะ เอาไว้แก้พวกสไปซ์ด้วยกันเองก็ได้ เพราะว่าเวลาเกียนติกสไปซ์มาใช้เฟกเนี้ย ก็โยนที่มาก็ระเบิดเกียนติกทิ้งเลย เขาก็จะหยุด แต่ว่าเปลืองที่นะ ต้องใส่ตัวนี้ด้วย ใช้ไป search ครับ search ตัวเจ็ดดาวมาเพราะเดี๋ยว หาของเพิ่มครับ เสีย normal ไปแล้วด้วย เอาเป็นเมเชโซครับ เพราะเดี๋ยวเราต้องเอาแบ็กเมจขึ้นมานะครับ แล้วก็เดี๋ยวใช้ใบนี้โปะจั่วได้ แม็กซี่เก็บไว้ใช้นะ อันนี้เราก็โมแบ็กเมจลงไปครับ แล้วก็เดี๋ยว รู้นะว่าจะจั่วได้อะไรบ้าง อาจเปิดเจอวงแหวนนะ เอาโปแหวนไว้ แล้วก็มูครับจั่ววงแหวนขึ้นมา วงแหวน เดี๋ยวลุ้นดูว่าจะได้อะไรขึ้นมาหรือเปล่า ไม่มีอะไรครับ ได้เป็นใบจั่วนี่มาซ้ำ แต่ก็อาจจะดีนะแบบเพราะว่าถ้าเกิดเขามือใบเดียวเงี้ย สไปซ์มันเล่นยากอยู่แล้วอะแล้วเรามี hand trap ยังไงเขาก็ควรจะหยุดนะ แล้วเรามีใบนี้ด้วย ไว้โปะ deck หาคนมาช่วย จบ turn ไป move zone ครับ มือสองใบแล้ว ไม่มีอะไรนะครับ เล่นไม่ได้ อ่ะเราก็จั่ว แล้วก็ใช้ใบโปรจั่วครับ ตัวนี้เอา field ขึ้นมาแล้วเพราะเดี๋ยวเราจะเล่นแบ็กเมดละเฟกครับ จั่วเลย แล้วก็ปรับ field ครับ field เอาแผ่นป้ายมาแปะมาเซตนะ อ่ะแล้วเราก็จะมีทานเซียนด้วย ก็มีทานเซียนมีแม็กซี่ครับเอาไว้ขวางเขามือเขาสามใบไม่น่าทำอะไรเราได้ ตีครับ แปดร้อย อ่ะเปิดแผ่นป้ายมาก่อนนะ แล้วก็ใช้เอฟเฟกของไม้คาถาครับมีเวทกับดักใช้ทีบิวมอน เก็บมาขึ้นมือเอาไว้ใช้ตาหน้า อ่ะเขาใช้เป็น ใบนี้ครับจะสเปรย์มาลูดิกนะเราก็ แม็กซี่ครับ การเขาเล่นยาวๆ เป็นผู้หญิง จัวเป็นเมเคโซนะค่อนข้างดีนะเพราะว่าตอนนั้นเราจะเรียกแบ็คเมดได้เยอะๆละ แล้วก็เฟกน้องผู้หญิง เปิดทันเซียครับใบครับไม่เสิร์ชอ่ะเขาใช้ใบสุดท้ายไปละ เป็นสแมชเชอร์ครับเขาก็ได้มูฟเราใบหนึ่งก็ไม่สำคัญครับ แต่มือเขาจะหมดละจุดสำคัญอยู่ตรงนี้มากกว่า นะครับเขามูฟแผ่นป้ายไป แต่ก็ไม่เป็นไรครับเพราะว่าเรามีแม่คาถาที่ที่เก็บมาเมื่อกี้ ก็ลงไปก็เสิร์ฟใบใหม่มาได้ เข้า turn ครับไปได้สบายแล้วเพราะว่ามือเขาเป็น field รูนิกนะ จั่วคาถามาซ้ำครับ นวคาถา search แผ่นป้าย แล้วก็เฟกเมเคโซครับ โบแบ็กเมดเกิลนะแล้วก็ใช้เฟกชุบแบ็กเมดหนึ่งตัว ก็ชุบแบ็กเมดเลย แล้วก็เฟก field ครับถ้ามีแบ็กเมดสเปรย์สเปรย์แบ็กเมดเกิลจากหลุมได้ ก็ตีเลยครับ อ่ะพอเสร็จนี่เราไม่มีแบ็กเมดในหลุมนะเราก็เดี๋ยวเรามีแผ่นป้ายแล้วเราก็ต้องเคลียร์แบ็กเมดครับ ลิงก์ที่เป็นหมาเลย แล้วแผ่นป้ายอ่ะตัวนี้มือเขาน้อยมากครับมือเขามี field ใบเดียวแล้วก็จั่วใครก็ได้ใบหนึ่งมาสู้ ถ้าเขาลงมาปุ๊บเราก็เปิดใบนี้รีมูฟสบายๆครับ อ่ะเรียบร้อยครับ deck tier ต่างกันก็ต้อง ลุ้นภาวนาให้ hand trap ขึ้นดีๆและ hand trap ใช้แล้วผ่านครับก็จะพอไหวอยู่แต่ว่าจริงๆก็ลำบากครับ เพราะว่า tier มันต่างเกินไปที่บอกนะ ก็เดี๋ยวไปดู deck ฝั่งข้ามเหมือนเดิมนะครับ อันนี้ก็จะเป็น SprightRunick เมื่อกี้นะครับก็ ใส่เป็นไอ้นี่ครับใส่เฟรมไดเวอร์แล้วก็แกมมาครับสองตัวเอาไว้ใช้นะแล้วก็เป็นแม็กซี่สามครับ จิ้งเหลนจั่วสไปบูสไปเจ็ต เลดแครอทแล้วก็มี เราก็เลมด้วยนะน่าจะเอาไว้เคลียร์ เคลียร์บอร์ดสไปด้วยกันครับเพราะว่าเขาจะตั้งประมาณสองสามตัวนะ ถ้าลงวอลโกเลมได้ก็ได้เปรียบครับแล้วก็ทันเดอร์โบ ก็เอาไว้เคลียร์บอร์ดสไปได้ครับถ้าเกิดเราเคลียร์ตัวแครอทได้เงี้ยเราทันเดอร์โบปุ๊บมันก็ผ่านหมด มี Dark Ruler ด้วยครับ ก็เอาไว้เคลียร์บอร์ดที่ฝ่ายยากๆอยู่ดี แล้วก็ Lightning Storm ครับ ไว้เคลียร์บอร์ด แล้วก็ฟรีรูนิกครับ ใส่สามเลยนะ เยอะมาก แล้วก็ใบ search สามครับ ใบยิงสาม จิ้มหลังสอง ใบสอง กันตายสอง ค้อนหนึ่ง แล้วก็ใบจั่วกับใบดิดมือนะครับ อย่างละใบ แล้วก็เป็น starter กับ Smasher ครับ อ่า extra deck ก็จะเป็น extra deck ของรูสไปปกติครับ ก็เป็นผู้หญิงสามหมา น้องคนนี้ไม่รู้ทำอะไรได้เหมือนกันนะ แล้วก็คนนี้ เกียนติก นก เป็นไซเฟมที่ทำให้ใช้พวกนี้ดักมือได้นะ ไม่ต้องบอร์ดโล่ง เพราะพวกนี้เวลาใช้ พวกนี้เวลาใช้บอร์ดต้องโล่งนะ ก็เป็นมาเคดาน่าครับ เอล แล้วก็ม้า ก็สำหรับ deck รูนสไปก็จะประมาณนี้ครับผม สำหรับวันนี้สวัสดีครับ